ได้เลยนะคะ
ทยอยเข้าไปครับ <laughs> อ่าบ่เป็นหยังหรอกครับท่านประธานเฮากำนันน่ะยืนยืนถามมอบได้บนมือครับ <laughs> นะครับกับพร้อมด้วยกำนันนะครับเป็นตัวแทนของ
ทีนี้ยังยังมีผ้าห่มอีกยี่สิบเจ็ดชิ้นนะคะ จะเอ่อมอบให้กับพี่ๆน้องๆ คุณป้าน้าอาอยู่ในพื้นที่อะค่ะ จะใครเป็นตัวแทนมอบได้คะ
ครับผมครับผม ครับผมครับผม
ท่านท่านกำนันได้ไหมคะ
มาบ้านนี้พี่น้อง
ครับผม
กำนันน่ะท่าน
นี่ของฝากจากกรุงเทพ
อ่า ทีนี้เป็นของฝากจากท่านอ่าท่านรอง
ท่านรอง
ปลัดกระทรวงแรงงานนะครับฝากพี่ฝากน้องฝากญาติฝากโยมซุ่มไม่ออกเฮ้าเช่าท่านน้ำเขียวเมื่อทุกคนทุกคนทยอยเข้าไปไปทยอยเข้าไปทยอยเข้าไป นะครับ อ่า ให้ให้ท่านประธานเป็นผู้รับมอบเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าสิได้ภาพบรรยากาศที่มัน
อยากจะให้ไปแล้วค่ะ ค่ะ อันนี้เรา อ่ะมอบ
นะครับ ทางช่องพ่อใหญ่ก้านกล้วยได้มีโอกาสนะครับได้มาถ่ายทอดความรู้สึกดีๆอันนี้นะครับให้กับพี่กับน้องชาว เอฟ ซี เฮาบ่ว่าทั้งฝั่งไทยฝั่งใดเด้อครับเด้อทั่วโลกนะครับสามารถเข้ามาติดตามเข้ามาเบิ่งกันได้นะครับ เป็นช่อง YouTube น้อยๆช่องหนึ่งนะครับของตำบลเมือง
ขอบคุณค่ะ เอ่อพี่ป้านาอาที่อยู่ในนี้นะคะ
ครับผมกล้องมันบ่ค่อยพอกัดปานใดนะครับ
เขาผมมาทุกท่านเอาต้องได้รับก่อนนะคะฝากท่านผู้ใหญ่นะคะแจกให้
อ่าให้ท่านกำนันท่านกำนัน <laughs> ให้ท่านกำนันเพราะว่ากำนันนี่คือพ่อบ้านสะพานเมืองตำบลเมืองเลยครับ <laughs> อันสำหรับผมนี่คือคือไม่อ่อนทอดปลายนะ <laughs> ผู้นำเสนอเอาเอาเอาภาพบรรยากาศดีๆให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ
ลองนะมอบให้ก่อน
ฮะ
อันหนึ่ง
อ่ะเอามา
ครับผมครับผม
อ่ะโอเค
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทางช่องให้ทางช่องรับจากท่านรองแน่
เพื่อให้มั่นใจแล้วกัน ท่านมารับมอบ
ใช่แน่
เดี๋ยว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 ให้เขาถ่ายท่านให้เอาเอาท่านช่องเดี๋ยวท่านช่องรับจากท่านรองเนี่ย
เลยค่ะ อ่ะ ค่ะ อ่ะทุกท่านมารับมอบเลยแล้วกันค่ะโอเคค่ะ
อ่า
ย้อนแสง
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ค่ะ
โอ้คุณยาย
มือกลองครับตากลอง
เออน่ารักมาก
อ่า
ครับผมขอบคุณครับ
อ่า
โอ้ยมือกลองไข่นี่ไข่
คุณคุณยายไปรับไหมคะหนูถือไว้ให้ก่อนคุณยายไปรับเลยค่ะ
เออ
อันนี้ตากล้องอันนั้นยายกล้อง
ยายกองครับผมสองเท่านี่แหละครับลูกกับบ่เต้าคอกับบ่อุ่นลูกกับบ่มี <laughs> คนลูกหน่อยครับ อืม ครับตอนนี้กำลังนำเสนอรับของสำรวจจากท่านรองนะครับท่านรองบุภานะครับ
รองปลัดกระทรวงแรงงาน
รองปลัดกระทรวงแรงงานนะครับ
จ้ะ ไม่ได้รองให้กระทรวง
อืม ท่านรองสวยมากครับผมตอนนี้
ท่านไม่ใช่ออกแน่ ถ่ายรูป เอาลูกหลานลูกหลาน โอ้สีเขียว
ลูกเต้าก็อยู่กรุงเทพครับผม ใส่ชีวิตแบบนี้ละสองเท่า
ทุกคนเลยค่ะตา
<laughs> สองครับผม
หน่อยเนาะ
ครับผม ผู้หนึ่งอยู่สวัสดิการสาธารณสุขอำเภอกันทรลักษ์ครับลูกชายใหญ่
อืม
คนเล็กสอนอ่างทองครับ
ไปดูกันค่ะ
ไผสิมอบให้กำนันบานนี่ <laughs> อ่าอันขอเชิญมีหาตัวแทนมอบให้กำนันนะครับ
เดี๋ยวผมจะมอบให้กำนันเอง
ครับเป็นเป็นเป็นภาษาว่าแบบตลกตลกเบิ่งกันแบบมวนๆเนาะพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับบรรยากาศสายบุญนะครับ นี่เพิ่นเอิ้นว่าสายวัดป่าพิธีกรรมที่บ่ค่อยค่อนข้างยุ่งยากวุ่นวายนะครับ พิธีกรรมแบบง่ายๆนะครับอ่า นี่คือสายบุญที่แท้จริงนะครับสายปฏิบัตินะครับสำหรับท่านครูบาอาจารย์นะครับเพิ่นสิบ่ได้แตะต้องในวัตถุอนุมานนะครับเพิ่นสิบ่จับต้องเงินทองนะครับจตุปัจจัยไทยธรรมที่ทอดถวายเข้ามาก็เป็นการเอาไปบำเพ็ญประโยชน์ กับสาธารณประโยชน์ทั้งเบิดนะครับ นะครับสำหรับพี่สำหรับน้องเมื่อทุกผู้ทุกคนที่เขามาร่วมถือว่าเป็นโอกาสและก็เป็นโชคดีที่สุดนะครับที่ได้รับของจากท่านรอง <laughs> นะครับ สุดยอดนะครับเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ภาพอันนี้ก็สิเก็บและก็เป็นความทรงจำกับพี่กับน้องตลอดไปนะครับผู้ที่อยากเข้าไปเบิ่งภาพเจ้าของในช่อง YouTube หน่อยๆก็เข้าไปเบิ่งได้ครับเด้อ นะครับไปส่งเบิ่งแล้วก็อย่าหลงนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้กับช่องหน่อยๆเฮาแน่นะครับ <laughs> ครับ พ่อใหญ่ก้านกล้วยครับพ่อใหญ่ก้านกล้วยครับผมกาสีนำเสนอหลายๆคอนเทนต์อยู่นะครับส่วนมากก็สิเป็นการทำมาหากินเป็นการเป็นอยู่ของคนชาวภาคอีสานนี่แหละครับ ครับอ่าพี่น้องเอานะครับเอาสำหรับคลิปนี้กะคงที่ต้องรบกวนเวลาพี่เวลาน้องไปเพียงแค่นี้นะครับแล้วก็พอกันในอีก อี พี หน้านะครับสำหรับคลิปนี้กะ สวัสดีครับ